ก็ฝากทั้ง15ทีมนะครับระวังไว้พวกผมอะ
มีจะพูดไหมหรอ ไม่เก่าก็เบาๆหน่อย
เก็บหัวดีนะครับผมไม่แม่นหรอกแต่พี่ผมแม่นครับ
ระวังไว้ครับทุกทีมอ่ะพวกผมเอาสุดแค่นั้นอ่ะ
จะยิงผมเยอะนะครับ อันนี้ขิงวะ
ครับก็ฝากถึง 15 ทีมนะครับ ก็ฝากโดยเฉพาะทีมที่ได้ไปบ่อยๆ ก็ขอให้โอกาสพวกเราไปบ้างนะครับผม ประมาณนี้ครับผม
ฝากถึงอีก 15 ทีมนะครับผม อย่าเคยไม้ใกล้ๆพวกผมแล้วกัน พวกผมก็บ้าเหมือนกัน
ก็ฝากถึงผู้เล่นทุกคนนะครับผม หน้าเก่าๆก็ระวังหน้าใหม่แบบผมแล้วกันนะ
ก็ฝากถึง MG ด้วยครับ ที่ฝากถึงเพราะว่าหมั่นไส้โค้ชครับ แล้วก็นักกีฬาชื่อเพชรเด็ดครับ
อยากฝากถึงชาร์เปอร์ครับ บอกว่าเบาๆกับพวกผมหน่อยนะครับ
ก็มาเหอะ YFW อ่ะไอ้บลีฟอ่ะ
ถ้าไม่ใช่พิซซ่าฮัทอ่ะ ผมก็ไม่สนหรอกว่าหน้าไหน
ถ้าอยากได้ตั๋วก็อยู่ไกลๆไว้แล้วกันครับ
ก็ที่ผมหน้าใหม่ครับ แต่ก็ระวังไว้ให้ดีครับไว้เจอกันครับ
ก็ฝากถึงสะพานซ้ายนะครับ ใครจะข้ามก็คิดดีๆนะครับพวกผมไม่ปล่อยแน่
วางสปาต้าลง ถ้าไม่อยากแดกบาเลต้ากู ยืนเรียงกันซี่ตัวแบบเนี้ย เดี๋ยวกูยิงทิ้งแบบทิกแท็กทุทะทิทุทะทิ